วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือ โรคฮิคิโคโมริ เป็นโรคเก็บตัวอันตรายภัยเงียบของสังคมญี่ปุ่น นะครับ โรคฮิคิโคโมริเป็นโรคชนิดหนึ่งนะครับเก็บตัวอันตรายภัยเงียบของสังคมญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมาในประเทศญี่ปุ่นมีเหตุการณ์ผู้หญิงสาว อายุ 20 ปีถือมีดบุกทำร้ายผู้โดยสารในขณะที่รถไฟกำลังวิ่งระหว่างสถานี JR โอคาชิมาชิ และสถานีอาคิฮาบาระจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด 4 คน ซึ่งตำรวจยังไม่สามารถหาสาเหตุเบื้องหลังการกระทำเช่นนี้ได้ นะครับ แต่ถ้าหากลองย้อนกลับไปในปี 2019 ในประเทศญี่ปุ่นมีชายวัย 51 ปีถือมีดบุกแทงผู้ใหญ่และนักเรียนที่ป้ายรถเมล์ เมืองคาวาซากิ จนมีผู้เสียชีวิต 3 รายบาดเจ็บ 19 ราย ชายผู้นี้ถูกคาดว่าเป็นบุคคลที่ชาวญี่ปุ่นเรียกว่า ฮิคิโคโมริ ฮิคิโคโมริคืออะไรส่งผลต่อสังคมญี่ปุ่นยังไง นะครับ ฮิคิโคโมริ หมายถึงบุคคลที่ผู้ปฏิเสธที่จะออกจากบ้านนะครับไม่ไปโรงเรียนไม่ไปทำงานไม่พบปะหรือติดต่อ กับใครนอกจากคนในครอบครัวเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 6 เดือน จากคำนิยามของคำว่าฮิคิโคโมริจากกระทรวงสาธารณสุขแรงงานและสวัสดิการของญี่ปุ่น สาเหตุของฮิคิโคโมริอาจจะเกิดจากความผิดหวังจากเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่นล้มเหลวในการสอบโดนกลั่นแกล้งในโรงเรียนหรือที่ทำงาน หรือประสบความล้มเหลวในทำงานและธุรกิจ เริ่มต้นจากการสูญเสียความมั่นใจและมีความเครียดสะสม จนกลายเป็นความเบื่อหน่ายที่จะต้องพบผู้คนและ รับแรงกดดันจากสังคม ในจำนวนนี้มีไม่น้อยที่ประสบภาวะซึมเศร้าจนหลายคนมีความคิดที่จะฆ่าตัวตาย ซึ่งรัฐบาลญี่ปุ่นคาดว่ามีประชากรที่คาดว่าเป็นโรคฮิคิโคโมริอยู่ประมาณ 1.46 ล้านคน ซึ่งคิดว่า 1.19% ของประชากรญี่ปุ่น 122 ล้านคน นะครับเยอะนะครับ 1.19% ที่น่าตกใจคือฮิคิโคโมริส่วนใหญ่แล้วมักจะ เกิดขึ้นใน ประชากรวัยแรงงานของชาวญี่ปุ่นอายุ 15-64 ปี นะครับเพราะเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นโสดไม่ออกไปทำงานไม่มีรายได้และไม่จ่ายภาษี หนทางสำหรับฮิคิโคโมริจำนวนไม่น้อยจึงเลือกที่จะจบชีวิต ของตัวเองลง และอีกหนทางที่เลวร้ายยิ่งกว่าก็คือคิดการ ทำร้ายชีวิต คนอื่นในสังคม นะครับ เรื่องนี้อาจมีสาเหตุเพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมยิ่งมนุษย์ปลีกตัวออกจากสังคมนานเท่าไร ก็จะยิ่งกลายเป็นสั่งสมความเจ็บปวด และเก็บกดเอาไว้ และอยู่ที่ว่าคนเหล่านั้นจะระบายความเก็บกดความเจ็บปวดเหล่านั้นออกมาด้วยวิธีอะไร นี่แหละ ฮิคิโคโมริ อันตรายมาก นะครับจากความผิดหวังเก็บกด แยกตัวเอง สุดท้ายก็ไม่ทำร้ายตัวเองก็ทำร้ายผู้อื่น นะครับอันตรายที่สุด เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตคนรอบข้างของเราด้วยในประเทศไทยนี่แหละ นะครับว่ามีใครที่ชอบเก็บกดแยกตัวเอง อยู่คนเดียวอะไรพวกนี้ นะครับควรจะเข้าไปหาเขาแล้วก็ช่วยให้เขาได้ระบายแล้วก็ จะได้สุขภาพจิตดีขึ้น นะครับหรือว่าพาไปพบจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาอะไรพวกนี้ จะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ